ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จุดเริ่มต้นของราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระราชดำรัสสั่งให้เร่งสร้างเมืองใหม่ขึ้นทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา เรียกชื่อในเวลาต่อมาว่ากรุงเทพมหานคร นอกเหนือจากพระบรมมหาราชวังที่ประทับของพระมหากษัตริย์ วังหลายแห่งได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประทับของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงความสำคัญลดหลั่นกันลงไป คนทั่วไปอาจรู้จักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเป็นอย่างดี แต่จะมีสักกี่คนที่สนใจอดีตความเป็นมา และทราบว่าที่นี่คือพระราชวังบวรสถานมงคล หรือพระบวรราชวัง วังหน้าที่ประทับของสมเด็จพระอนุชาธิราช ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งท้ายที่สุดตำแหน่งวังหน้าก็ต้องสูญสิ้นไป เหตุใดตำแหน่งที่มีความสำคัญในการเมืองการปกครองเป็นทัพหน้ากลับต้องถูกยกเลิกไปในกาลต่อมา วังหน้าในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เกิดขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงสถาปนาพระยาสุรศรีพิษณุวาธิราช หรือพระยาเสือ สมเด็จพระอนุชาธิราช ให้เป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แล้วยกที่ดินเพื่อสร้างพระราชวังบวรสถานมงคล กินอาณาเขตตั้งแต่ถนนพระจันทร์ ผ่านกลางสนามหลวง เกือบถึงถนนราชดำเนินใน ตัดกับถนนราชินี ถึงบริเวณเชิงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า พระราชวังแห่งนี้ใช้เวลาสร้าง สาม ปีจึงแล้วเสร็จ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด มีข้อสังเกตว่าพระบรมมหาราชวังและพระราชวังบวรสถานมงคลในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ตำแหน่งที่ตั้งมีความคล้ายคลึงกับวังหน้าและพระราชวังหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยา คือมีการตั้งหันหน้าวังขึ้นเหนือ และด้านซ้ายวังมีพระฉนวนน้ำขนาบไว้ ความแตกต่างก็เห็นจะมีเพียงระยะห่างที่พระราชวังหลวงกับวังหน้าในสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ห่างกันมากกว่า วังหน้าคือคำติดปากของสามัญชน หมายถึงตำแหน่งของพระมหาอุปราช หรือที่อยู่ของพระมหาอุปราช ซึ่งเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการสืบทอดราชบัลลังก์ หลังจากพระมหากษัตริย์ในรัชกาลนั้นเสด็จสวรรคต พระมหาอุปราชเป็นตำแหน่งที่เกิดขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งบ่อยครั้งพระเจ้าแผ่นดินจะทรงสถาปนาพระเจ้าน้องยาเธอที่มีความดีความชอบขึ้นเป็นพระมหาอุปราช แต่บรรดาโอรสของพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อเติบใหญ่ก็ถือว่าตนมีศักดิ์และสิทธิ์เช่นเดียวกัน ทำให้มีความขัดแย้งเกี่ยวกับการสืบราชสมบัติเรื่อยมา ซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์ปรากฏว่ามีความบังเอิญอย่างยิ่งที่ตำแหน่งวังหน้าเสด็จทิวงคต ก่อนหน้าพระเจ้าแผ่นดินทุกรัชกาล จึงหลีกเลี่ยงปัญหาการสืบราชสมบัติไปได้
รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านเป็น หลวงยกกระบัตรมาก่อนท่านเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมาย เรื่องการปกครองบ้านเมืองใช่ไหมจัดระบบระเบียบอะไรเนี่ยแต่การรบเนี่ยไปอยู่ที่ น้องชายคือบุญมานะฮะซึ่งเป็นกรมพระราชวังบวร เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเป็นวังหน้าเนี่ยก็ต้องตั้งน้องถูกไหมฮะซึ่งรบเก่งอย่างนี้เป็นต้น
ส่วนสาเหตุที่สามัญชนเรียกกรมพระราชวังบวรสถานมงคลว่าวังหน้านั้น อาจด้วยเหตุที่วังหน้าตั้งอยู่หน้าพระราชวังหลวงในสมัยอยุธยา โดยเริ่มเรียกชื่อนี้หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จมาประทับที่พระราชวังใหม่ หรือพระราชวังจันทร์เกษมในกรุงศรีอยุธยา หลังการประกาศอิสรภาพพ้นการเป็นเมืองขึ้นของพม่า โดยพระราชวังจันทร์เกษมมีตำแหน่งอยู่ทางด้านหน้าของพระราชวังหลวง ทำให้พื้นที่ด้านหน้าวังหลวงกำหนดเป็นที่ตั้งวังประทับของพระมหาอุปราชสืบต่อมา อีกประการหนึ่งที่อาจเป็นสาเหตุของการเรียกวังหน้า คือการจัดกระบวนทัพออกรบ โดยทัพของพระมหาอุปราชจะยกออกเป็นทัพหน้า คุมกองทัพส่วนหนึ่งล่วงหน้าไปก่อน ส่วนพระมหากษัตริย์เสด็จเป็นทัพหลวง แม้ความเป็นวังหน้าจะกลายเป็นอดีต แต่ปัจจุบันยังปรากฏร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ความเป็นวังหน้าที่โดดเด่นอยู่ท่ามกลางเกาะรัตนโกสินทร์ ปัจจุบันบริเวณนี้คือแหล่งการค้าที่คึกคักมากที่สุดแห่งหนึ่งในเขตพระนคร ในอดีตบริเวณจากวัดมหาธาตุและท่าพระจันทร์คือส่วนหนึ่งของวังหน้า แต่ปัจจุบันกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร ทั้งด้านในและตลอดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะในอดีตชาวสยามใช้การสัญจรทางน้ำเป็นเส้นทางหลัก จนกระทั่งมีการสร้างถนนสายสำคัญในพระนครเกิดขึ้นหลายสาย การคมนาคมทางน้ำจึงลดความสำคัญลง พื้นที่ที่มีความสำคัญในอาณาจักรบริเวณพระราชวังบวรสถานมงคล มิได้มีเพียงท่าเรือท่าพระจันทร์และถนนท่าพระจันทร์เท่านั้น แต่กินอาณาบริเวณถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตั้งอยู่ฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา สุดขอบรั้วมหาวิทยาลัยทางด้านสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ณ บริเวณนี้ปรากฏซากกำแพงด้านทิศใต้ของพระราชวังบวรสถานมงคล โดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขุดพบโดยบังเอิญ ขณะกำลังก่อสร้างอาคารธรรมศาสตร์ หกสิบ ปี กำแพงวังจุดนี้เป็นเพียงกำแพงส่วนเดียวที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน ขณะที่กำแพงส่วนอื่นๆถูกรื้อถอนออกไปจนหมดแล้ว ต่อมามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จึงจำลองกำแพงวังหน้าแสดงร่องรอยทางประวัติศาสตร์ตรงตำแหน่งเดิมของกำแพงวัง เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่ผ่านเข้ามาในมหาวิทยาลัยได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของสยามที่เคยดำรงอยู่ในช่วงหนึ่งของกาลเวลา ความสำคัญของวังหน้าในวันที่เคยเป็นที่ประทับของพระมหาอุปราช ย่อมมีความสง่าน่าเกรงขาม จะเป็นรองก็แต่พระราชวังหลวงเท่านั้น หลังมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษา กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ผู้ดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราชในรัชกาลที่หนึ่ง และมีสิทธิสืบทอดบัลลังก์ก็ประชวรด้วยพระโรคนิ่ว และเสด็จสวรรคตในเวลาต่อมา หลังจากบำเพ็ญประโยชน์ไว้มากมายตลอดรัชกาล ตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า จึงตกอยู่กับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ซึ่งต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองแห่งราชวงศ์จักรี เมื่อสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรดำรงตำแหน่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ก็มิได้เสด็จไปประทับที่พระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งถือเป็นที่ประทับประจำตำแหน่ง แต่กลับทรงเลือกไปประทับอยู่ที่อื่นแทน เหตุใดพระองค์จึงไม่ทรงย้ายไปประทับที่พระราชวังบวรสถานมงคลตามที่ควรจะเป็น หรือเพราะความขัดแย้งระหว่างวังหลวงและวังหน้า ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาจะเป็นสาเหตุสำคัญ
คนที่เป็นตำแหน่งกรมพระราชวังบวรเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะครองราชย์ต่อเป็นมันมันเป็นตำแหน่งอุปราช แต่ปรากฏว่าพอรัตนโกสินทร์ตั้งขึ้นมาสถาปนาเนี่ย เนื่องจากพระอนุชาคือกรมกรมพระราชวังบวรชื่อบุญมาเนี่ยนะท่านเป็นนักรบรบเก่งไง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย ก็ต้องอาศัยน้อง เลยก็ตั้งเป็นวังหน้าในขณะเดียวกันเนี่ยรัชกาลที่สองเนี่ยซึ่งเกิดแล้วเนี่ย ก็ยังเด็กอยู่นึกออกไหมฮะ จนกระทั่งได้เป็นเจ้าฟ้าแล้วเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าฟ้าอิสระสุนทรอยู่ที่พระราชวังเดิม จนกระทั่งพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ย เจ้าพระยาสุรศรีสิงหนาถเนี่ยนะสิ้นแล้วเนี่ย ตำแหน่งนี้ก็ว่างลง พอว่างลงปั๊บก็ตั้ง รัชกาลที่สองขึ้นมาแต่รัชกาลที่สองไม่อยู่ที่นี่ ไม่มาอยู่วังหน้า เนื่องจากกรมพระราชวังบวรเนี่ย ท่านเหมือนแช่งไว้ถ้าใครไม่ใช่ลูกหลานกูห้ามมาอยู่ที่นี่
ในครั้งที่เจ้าพระยาสุรสิงหนาถประชวรทรงนั่งเสลี่ยงดูวังเพื่อชื่นชมความสวยงามโดยช่างวังหน้าเป็นช่างสุดยอดฝีมือที่บางครั้งวังหลวงก็มายืมตัวช่างจากวังหน้าไปทำงานด้วย ลักษณะการออกแบบของช่างวังหน้าและวังหลวงมีความแตกต่างกัน โดยเดิมจะสร้างวังหน้าเป็นพระที่นั่งที่มีเรือนยอดเป็นปราสาท เหมือนพระที่นั่งบรรจงรัตนะที่อยุธยา แต่สุดท้ายเจ้าพระยาสุรสิงหนาถก็ไม่สร้างเพราะกลัวไปเทียบพระราชวังหลวงแต่ซ่อนฝีมือของช่างไว้อย่างสวยงาม ฉะนั้นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในปัจจุบันจึงมากไปด้วยสถาปัตยกรรมที่สวยงามมีลวดลายจิตรกรรมปูนปั้นต่างๆโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะคันทวยที่ค้ำหลังคาพระที่นั่งซึ่งเป็นรูปนาคและลายพันด้วยเครือเถา ศิลปกรรมในพระราชวังบวรสถานมงคลก็คือศิลปกรรมของช่างวังหน้านั่นเอง
ในช่วงปลายรัชกาลเนี่ยท่านก็มาดูวังท่านว่าเฉพาะวังท่านสวยงาม จะไม่ว่าจะเป็นมณฑปเป็นอะไรแต่บุษบกอะไรทั้งหลายเนี่ยฝีมือช่างที่นั่นทั้งนั้นน่ะ แม้กระทั่งช่างหลวงก็จะต้องมาขอที่นี่ไปไปสร้างเหมือนกันนะครับ ท่านก็เสียดายก็บอกว่าถ้าไม่ใช่ลูกหลานท่าน ก็อย่ามาอยู่ที่นี่ก็ทำให้รัชกาลที่สองเนี่ย ไม่มามาอยู่กรมพระราชวังบวรอยู่ที่พระราชวังเดิมคือที่กองทัพเรือปัจจุบันเนี่ยซึ่งเป็นพระราชวังเดิมของพระเจ้าตากสินอยู่จนจนได้ครองเป็นกษัตริย์รัชกาลที่สอง
ด้วยเหตุนี้พระราชวังบวรสถานมงคลแห่งนี้จึงเป็นพระราชวังที่เจ้าของเดิมทั้งรักและหวงแหนไม่ต้องการให้ใครที่ไม่ใช่สายเลือดมาครอบครองได้ พระราชวังบวรสถานมงคลเมื่อแรกสร้างนั้นเป็นเครื่องไม้ทั้งสิ้น โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงโปรดให้สร้างพระที่นั่งศิวโมกขพิมานพระที่นั่งพุทไธสวรรค์และพระราชมณเฑียรหรือหมู่พระวิมาน พระที่นั่งศิวโมกขพิมานสร้างขึ้นเป็นห้องพระโรงตั้งอยู่บริเวณด้านตะวันออกของสระน้ำถ่ายแบบมาจากพระที่นั่งทรงปืนในพระราชวังหลวงสมัยกรุงศรีอยุธยา จึงทำให้บางคนเรียกว่าพระที่นั่งทรงปืนหรือบ้างเรียกพระที่นั่งทรงธรรม เนื่องจากใช้เป็นสถานที่ออกว่าราชการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล และต่อมาใช้เป็นที่ตั้งพระศพของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถด้วย ต่อมาสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพโปรดให้รื้อพระที่นั่งศิวโมกขพิมานที่สร้างขึ้นจากไม้เปลี่ยนมาเป็นพระที่นั่งก่ออิฐถือปูนทั้งหลัง และได้ขยายขนาดให้พระที่นั่งใหญ่โตขึ้นเพื่อใช้เป็นที่เสด็จบำเพ็ญพระราชกุศลเช่นเดิม เดิมพระที่นั่งแห่งนี้เป็นพระที่นั่งโถงต่อมาเมื่อพระที่นั่งกลายเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ จึงสร้างผนังขึ้นเช่นปัจจุบัน โดยใช้เป็นสถานที่จัดแสดงโบราณวัตถุศิลปะวัตถุที่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของประเทศไทย หลังจากเสด็จขึ้นไปทำสงครามที่เมืองเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถโปรดให้สร้างพระที่นั่งพุทธาสวรรค์ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นพุทธไทยสวรรค์ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์หนึ่ง คือพระพุทธสิหิงค์ที่ได้อัญเชิญลงมาจากเมืองเชียงใหม่ ซึ่งภายหลังการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ไปประดิษฐานณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงเป็นพระมหากษัตริย์ร่วมรัชสมัยของรัชกาลที่สี่ มาประทับที่พระราชวังบวรสถานมงคล จึงได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์กลับมาประดิษฐานอยู่ที่นี่อีกครั้งจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นพระประธานประจำพระราชวังบวรสถานมงคล ด้วยคุณค่าความงามทั้งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และสถานที่อันเต็มไปด้วยผลงานทางศิลปะ จึงทำให้ส่วนหนึ่งของพระราชวังแห่งนี้กลายเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ แม้จะเป็นเพียงส่วนเดียวของพระราชวังอันทรงอำนาจใกล้เคียงกับพระบรมมหาราชวังก็ตาม
ในในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยมันก็มีการสร้างวัดขึ้นมาอีกวัดหนึ่งเขาเรียกวัดพระแก้ววังหน้า นะฮะ ก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับประวัติพระพุทธเจ้านะครับ ในอดีตชาติแล้วก็มี เรื่องราวของ วิถีชีวิตชุมชนอะไรซึ่งเป็นช่าง จิตรกรรมฝีมือวังหน้าทั้งนั้น ซึ่งก็มีรูปของพระผู้เป็นเจ้าของพราหมณ์พระวิษณุพระนารายณ์อะไรทั้งหลายพระพิฆเนศอะไรเนี่ยจะอยู่ที่นั่นเนี่ยพวกเทวรูปทั้งหลายก็วาดเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่ไอ้ในบานประตู ก็เป็นรูปแบบของศิลปะ ซึ่งเราก็ยังใช้ศึกษากันอยู่ปัจจุบันนี้นะแล้วตรงนั้นก็ ไอ้ตรงบริเวณวัดพระแก้วก็กลายเป็นโรงเรียนนาฏศิลป์นะ ในปัจจุบัน
ถัดไปทางด้านหลังของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร คือโบราณสถานสำคัญของสมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาศักดิพลเสพ ดำรงตำแหน่งวังหน้าในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ที่ยังคงหลงเหลือบางส่วนอยู่ในปัจจุบัน นั่นคือวัดพระแก้ววังหน้า โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ โปรดให้อัญเชิญพระพุทธชินสีห์จากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารจังหวัดพิษณุโลก มาประดิษฐานในพระอุโบสถ แต่ยังสร้างวัดไม่แล้วเสร็จ พระองค์เสด็จทิวงคตเสียก่อน ทำให้วัดพระแก้ววังหน้าก่อสร้างแล้วเสร็จในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระราชทานนามว่าวัดบวรสถานสุทธาวาส ในวันนี้วัดบวรสถานสุทธาวาสคงเหลือให้เห็นเพียงพระอุโบสถที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ในสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้รื้อป้อมปราการและกำแพงของพระราชวังบวรสถานมงคลลงจนหมด และเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ไปตลอดกาล ความสัมพันธ์ระหว่างวังหลวงกับวังหน้าในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เป็นไปอย่างราบรื่น จบจนสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้สำเร็จราชการแทนในขณะนั้นที่ยังทรงพระเยาว์ คือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ได้แต่งตั้งกรมหมื่นบวรวิชัยชาญ พระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า ทำให้เกิดการไม่ไว้วางใจกันขึ้น ระหว่างวังหลวงและวังหน้า จนเกิดเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่ คือวิกฤตการณ์วังหน้าในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของวิกฤตการณ์วังหน้า คือเหตุไฟไหม้ขึ้นในวังหลวง ฝ่ายวังหน้าซึ่งอยู่ห่างเพียงสิบเส้น จึงส่งทหารไปช่วยดับไฟ แต่ทหารของวังหลวงเกิดความเข้าใจผิด คิดว่าพระมหาอุปราชส่งทหารวังหน้ามาปล้นวังหลวง จึงเตรียมต่อสู้ ฝ่ายทหารวังหน้าจึงถอยกลับไป ในที่สุดพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้กำหนดขอบเขตอำนาจของกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเสียใหม่ ให้มีฐานะเป็นเพียงอุปราช มิได้มีศักดิ์เสมอพระเจ้าแผ่นดินดังเช่นในสมัยพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่สอง เทียบเท่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ รวมทั้งห้ามมีกองทหารเกินกว่าสองร้อยนาย เหตุการณ์จึงได้ยุติลงอย่างเรียบร้อย เมื่อกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญเสด็จทิวงคต หลังทรงเป็นพระมหาอุปราชอยู่ สิบเจ็ด ปี รัชกาลที่ห้า จึงมีพระบรมราชโองการให้ยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้า เมื่อวันศุกร์เดือนเก้า แรมสิบค่ำปีระกา หรือวันที่สี่กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด แล้วทรงแต่งตั้งพระราชโอรส สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ถือเป็นการสิ้นสุดตำแหน่งวังหน้านับแต่นั้นมา
พอหลังจากที่สิ้นกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญแล้วเนี่ย ท่านเลย ตั้งใหม่ตั้งพระราชโอรสขึ้นมาเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชแทนเพื่อยืนยันว่าต่อไปเนี่ย พระราชโอรสเท่านั้นที่จะเป็นตำแหน่งวังหน้า แต่ วังหน้าเดิม คือกรมพระราชวังบวรสถานเนี่ย ก็ไม่มีใครไปอยู่ ก็ทิ้งร้างไว้ท่านก็ปรับให้เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
วังหน้าดุลอำนาจที่ก่อให้เกิดเรื่องราวความขัดแย้งมากมายนับแต่มีการสถาปนาตำแหน่งวังหน้าขึ้นเป็นครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยาจนกระทั่งถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วังหน้าจึงจบบทบาทลงอย่างสิ้นเชิงเหลือเพียงพระราชวังเก่าที่แปรเปลี่ยนไปทำหน้าที่ใหม่ แต่กระนั้นวังหน้ายังคงมีชีวิตอยู่ในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ตราบเท่าที่คนยังรำลึกนึกถึงและแวะเวียนมาย้อนรอยประวัติศาสตร์ที่เคยเกรียงไกรของวังหน้า